การเขียนคำวินิจฉัยที่เกินมานี้เป็นปัญหาในทางหลักการในทางประชาธิปไตย แล้วก็ขัดต่อคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญที่มีไว้เองที่บอกว่าอำนาจหน้าที่ เป็นของรัฐสภา แต่ว่าอำนาจในการสถาปนารัฐธรรมนูญฉบับใหม่หรือรัฐธรรมนูญทั้งฉบับ เป็นของประชาชน ก็เลยทำให้พรรคการเมือง ที่ต้องการจะแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยเขียนร่างใหม่เสนอร่างใหม่เข้าไป แล้วก็ต้องมาคิดกันว่าแล้วจะทำไงให้เมื่อสสรมาจากการเลือกตั้งโดยตรงของประชาชนไม่ได้ ก็ต้องหาทางทำยังไงให้เชื่อมโยง ถ้าสมมุติจะใช้โมเดลนี้ของ เพื่อไทยก็คือมาจากจังหวัดต่างๆให้ได้300และเหลือให้เลือกให้ได้100แต่แต่ละจังหวัดยังต้องมีสมาชิกสภาร่าง1คน ถ้าใช้โมเดลทำนองนี้ ผมคิดว่าเรามาช่วยกันคิดหาทางป้องกันการบล็อกโหวตการที่ใครเสียงข้างมากจะเอาไปหมด หรือไปเตรียมมาจนกลายเป็น100คนนี้ปรากฏพวกหนึ่งไป75คน พวกเดียวกันหมดอะไรเงี้ยนะคิดว่าน่าจะหาทางป้องกันได้ พอมาพรรคเพื่อไทยพรรคเพื่อไทยบอกว่าให้เลือกมาจากแต่ละจังหวัด สุดท้ายสมาชิกรัฐสภาเลือกให้เหลือ100คน เสร็จแล้วทางผู้ทรงคุณวุฒิตัวแทนกลุ่มวิชาชีพเลือกกันมา เขาก็คำนวณคร่าวๆดูจากอาชีพต่างๆอะไรได้ ตัวเลขหลังสุดน่าจะเป็น51คน เป็น151 แล้วมาตั้งคณะกรรมาธิการยกร่าง คณะกรรมการยกร่างนี้100บวก51นี้เป็นสสร เรียกว่าสสรคือสภาร่าง สภาร่างตั้งคณะกรรมาธิการยกร่าง คณะกรรมการยกร่างก็ไปยกร่าง แล้วก็ นำเสนอต่อสสรที่ก็คือไม่ได้มาจากการเลือกตั้งโดยตรง แต่ว่ามาจากการเลือกตั้งโดยอ้อม เสร็จแล้วพิจารณาเสร็จก็ให้รัฐสภาพิจารณาเป็นขั้นสุดท้ายเห็นชอบ คืออำนาจในการตัดสินก่อนจะไปลงประชามติอยู่ที่ รัฐสภา มีที่ต่างจากอีกสองร่างของอีกสองพรรคเนี่ยก็คือเราพูดถึงกระบวนการเริ่มต้น วิธีการเริ่มต้น ในการที่จะจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ หมายถึงกลไกในการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เป็นยังไง ก็หมายถึงต้องให้มีสภาร่างรัฐธรรมนูญให้มีคณะกรรมาธิการอะไรต่างๆว่าไป แต่ว่าเราเพิ่มขึ้นมาตอนแรกก็คือว่าจะจัดทำให้มีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ได้ด้วยวิธีใดอย่างไร ซึ่งก็คือบอกว่าต้องให้มีการออกเสียงทำประชามติ และมีการทำประชามติเห็นชอบให้มีการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ โดยผู้ที่เสนอจะเป็นครม.สมาชิกรัฐสภาหรือประชาชน ถ้ารัฐสภาเห็นสมควรให้ ไปจัดทำประชามติก็ เกิดการจัดทำประชามติ กระบวนการที่ออกแบบมาตามที่เราเสนอไว้เนี่ยก็จะถูกนำมาใช้ คือแบ่งเป็นสองส่วนเพื่อให้ชัดเจนว่าคนจะได้ไม่มาบอกว่าเอ๊ะนี่คุณกำลังจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เลย เพราะถ้าเขียนไม่ระวังเนี่ย มันจะกลายเป็นเหมือนกับว่าก็หนึ่งก็มาให้มีสภาร่าง ดำเนินการไป1 2 3 4 5ตอนท้ายบอกว่าถ้าผ่านให้เป็นอย่างนี้ถ้าไม่ผ่านให้เป็นอย่างนั้น แล้วก็เลยได้รัฐธรรมนูญฉบับใหม่เลย ก็เกรงว่าจะเป็นปัญหา ต่อคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญแต่ว่าไม่ได้บอกว่าอีกสองร่างนั้นจะเป็นปัญหาใหญ่โตอะไรนะเราก็ดูว่า ถ้าเกรงจะมีปัญหาอะไรเนี่ยก็ไปว่ากันในชั้น กรรมาธิการได้ ส่วนการทำประชามติเพื่อเห็นชอบกับการแก้รัฐธรรมนูญมาตรา 256 มาตรา 256 คือมาตราว่าด้วยการแก้รัฐธรรมนูญที่ไม่มีเรื่องการแก้รัฐธรรมนูญฉบับใหม่เขามีแต่แก้รายมาตราเขาบอกไว้เองว่าถ้าจะแก้ มาตรา 256 หรือหมวด 15 เนี่ยผ่านการเห็นชอบในวาระที่ 3 แล้วจะต้องไปทำประชามติก่อนนำเสนอขึ้นทูลเกล้า เพราะฉะนั้นยังไงการแก้ 256 นี้ต้องทำประชามติ ส่วนการทำประชามติเพื่อให้จัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ อันนั้นเนี่ยได้มีการแสดงความเข้าใจร่วมกันหมดแล้วว่าจะจัดให้มีการทำขึ้น เพียงแต่ว่าตอนนี้ยังมองต่างๆกันอยู่บ้าง หรือว่าปัจจุบันแนวโน้มค่อนข้างต่างจากเดิมไปบ้าง หรือเดิมยังพูดถึงแบบให้ครม.ทำมาเลยครม.ถามประชาชนเลย แล้วก็ถ้าประชาชนเห็นชอบก็ถือว่าเห็นชอบแล้วตามคำวินิจฉัยของตามที่ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยไว้ว่าต้องมีการทำประชามติ กรณีที่จะถามว่าทำประชามติเห็นชอบกับการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่หรือไม่ ถ้าทำโดยครม.หรือทำโดยอาศัยกฎหมายประชามติจะต้อง ใช้กี่วัน การเลือกตั้งพอยุบสภา ต้องรอกี่วันถึงจะมีการเลือกตั้งได้และไม่เกินกี่วัน อันนี้คือตัวเลขที่ กำลังมาเทียบกันอยู่ว่ามันจะให้มาลงล็อกพอดีกันได้ยังไง การแก้รัฐธรรมนูญ 256 เนี่ยก็ต้องใช้เวลา ตอนนี้ก็เลยพูดกันเรื่องการเปิดประชุมวิสามัญเพื่อพิจารณา ร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา 256 คณะกรรมาธิการที่จะตั้งขึ้นในวันที่ 15 ซึ่งต้องเป็นสมาชิกรัฐสภา เท่าที่คุยกันก็จะมี 43 คน ถ้าสมมุติจะใช้โมเดลนี้ของ เพื่อไทย ถ้าใช้โมเดลทำนองนี้ ผมคิดว่าเรามาช่วยกันคิดหาทางป้องกัน การบล็อกโหวตการที่ใครเสียงข้างมากจะเอาไปหมด หรือไปเตรียมมาจนกลายเป็น ใน100 คนนี้ปรากฏพวกหนึ่งไป 75 คน พวกเดียวกันหมดอะไรเงี้ยนะคิดว่าน่าจะหาทางป้องกันได้